คือถ้าเกิดรัฐบาลจีนสั่งปักกิ่งนะสั่งมาทีเดียวเนี่ยครับประเทศเราพังเลยนะผมบอกให้ตอนนี้นะ เพราะเราแทบจะไม่เหลืออะไรแล้วในทางการค้า นั้นไม่อยากให้พวกเราประมาทในการใช้ชีวิตแล้วก็รัฐบาลเราเนี่ย ล่าสุดก็ส่ง กองทัพเรือไปร่วมฝึกกับเขาอีกแล้วนะครับ ล้วนแต่หาเหตุนะครับ ที่จะชักศึกเข้าบ้าน นะ วันนี้นะครับ ผมเชื่อว่าสงครามเนี่ยถ้ามันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับนะ มันไม่ได้เป็นเหมือนสมัยก่อน มันคือสงครามกดปุ่ม นะ มันไม่ใช่สงครามที่สมัยก่อนที่ยกกองทัพ ไป ยึดประเทศนั้นยึดประเทศนี้นะครับเพราะในอดีตนะครับ สงครามมันไม่มีขีปนาวุธนะ มันมีแต่ ใช้กำลังทหารใช้รถถัง ใช่ไหมครับใช้เครื่องบิน แต่เครื่องบินนะครับ ถ้าจะบินอยู่บนฟ้าตลอดเวลาก็ไม่ได้นะครับ มันก็จะตกเพราะมันต้องหมดน้ำมัน ดังนั้นการยึดชัยชนะในสงครามในอดีตเนี่ยมันต้องชนะด้วยการยึดพื้นที่ นะครับต้องยึดพื้นที่ให้ได้นั่นคือชัยชนะในสงคราม นั่นก็ต้องใช้ทหารราบ ในการเข้ายึดพื้นที่ แต่สงครามสมัยใหม่นะครับ มันใช้ขีปนาวุธครับพี่น้อง มันไม่มีความจำเป็นเลยที่ต้องยกพลขึ้นบก แต่ใช้จรวด นะครับใช้มิสไซล์ ใช่ไหมครับในการยิงข้ามทวีป ถล่ม ตอนนี้ผมเลยค่อนข้างกังวล ว่า ถ้าเกิดว่ารัสเซียตัดสินใจบุกโปแลนด์ ไม่ได้บุกครับ ตัดสินใจยิงถล่มโปแลนด์ เพราะตอนนี้โปแลนด์เป็น ชาติที่กำลังลำเลียงอาวุธ ยุทโธปกรณ์จากชาตินาโต้เนี่ย ส่งให้กับ ไอ้ยูเครนนี่ครับ นั้นรัสเซียอาจจะ ยิงถล่มเลย อันนี้คือบอกไว้ก่อนว่า สงครามวันนี้ไม่ได้สงครามเพื่อการยึดครอง แต่เป็นสงครามเพื่อการทำลาย ทำให้อ่อนแอ นะครับ ผมเลยกลัวว่าการที่รัฐบาลเราเนี่ย นะครับ ไปเข้าร่วมกับนาโต้เนี่ย ผมก็เลยกลัวว่าอเมริกาจะใช้ประเทศไทยเนี่ยเป็นสนามรบ นะ เพราะอเมริกาเนี่ยต้องมาจากไกลจากบ้านมากนะครับ นั้นการจะลอยเรือลอยลำอยู่บนทะเลอย่างเดียวเนี่ย มันอาจจะ กลายเป็นเป้านิ่งมากจนเกินไป จึงจำเป็นต้องมีฐานทัพที่อยู่บนบก ฉะนั้นวันนี้ยุทธศาสตร์ในเอเชียแปซิฟิกเนี่ยครับ ก็มีประเทศไทยนะครับ ที่เป็นประเทศเดียวที่อเมริกาจะใช้ ในการปฏิบัติการต่อต้านจีน นะ อันนั้นรัสเซียเนี่ยล่อกับยูเครน นะครับ จีน ก็กะถล่มไต้หวัน นะครับ เกาหลีเหนือก็ถล่ม ญี่ปุ่น นะครับ ดังนั้นอเมริกานะครับผมบอกถ้าเกิดสงครามโลกเกิดนะ มันจะเกิดแบบนี้ แล้วผมเชื่อเลยว่ารัสเซียกับจีนเองเนี่ย คงไม่เสียเวลาในการถล่ม เฉพาะประเทศไทยหรอก เพราะตัวนี้ขีปนาวุธมีไม่รู้กี่หมื่นลูกเนี่ย บางตัวเนี่ยก็ล็อกเป้าไปที่นิวยอร์กวอชิงตัน ลอสแองเจลิส เมืองใหญ่ๆของอเมริกาผมว่ารอบนี้นะครับ ถ้าเกิดสงครามมานะครับ รัสเซียคงไม่ยอมให้อเมริการบนอกบ้าน อเมริการบนอกบ้านเนี่ยมันจะได้เปรียบตรงที่ประเทศตัวเองไม่เสียหายใช่ไหมในอดีตเนี่ยอเมริการบสงครามนะครับประเทศอเมริกาไม่เคยเสียหาย เพราะรบนอกบ้านตัวเอง แต่ประเทศอื่นเนี่ยใช้ประเทศตัวเองเป็นสมรภูมิเนี่ยประเทศเสียหาย ใช่ไหมครับ ดังนั้นรอบนี้นะครับ จีนรัสเซียรู้เรื่องนี้เป็นอย่างดีอยู่แล้วว่า ถ้าเกิดจะรบกันเนี่ยอเมริกาก็จะต้องหาทางใช้ฐานที่มั่นนอกประเทศตัวเองในการรบ แล้วก็ใช้การส่งกำลังบำรุงใช่ไหมครับ วันนี้เราคงเห็นว่าเศรษฐกิจของภูเก็ตดีใช่ไหมมีนักท่องเที่ยวเต็มเลย คุณสังเกตดูให้ดีนะครับ นักท่องเที่ยวเหล่านี้นะล้วนแต่เป็นอเมริกัน นะฮะ เพราะว่าตอนนี้ สหรัฐได้ใช้ภูเก็ตนะครับ เป็นฐานปฏิบัติการอยู่ณปัจจุบัน มี เพราะเป็นพื้นที่ที่ไกลนะครับ ไกลจาก ขีปนาวุธนะครับถ้าอยู่เชียงใหม่นี่ระยะ มันอยู่ในระยะยิงที่ง่ายมาก ถ้าขยับมาอยู่ภูเก็ตใช้ภูเก็ตเป็นกองบัญชาการใช่ไหม ก็จะปลอดภัยกว่า นะ แล้วถ้าเกิดสงครามเกิดขึ้นเนี่ยผมให้เราจับตาสัญญาณว่า ทันทีที่ รัสเซียยิงถล่มโปแลนด์นะครับ นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของสงครามโลกนะครับ เพราะวันนี้นะครับยูเครนเนี่ยถึงแม้ว่าประเทศยังย่อยยับเนี่ย แต่ยูเครนก็ยังไม่ยอมแพ้นะ รัสเซียก็ถล่ม จนราบคาบไปหมดแล้วนะครับ แล้วก็ยึดยูเครนมาเกือบ ผมว่าพื้นที่ที่ มีทรัพยากรนะ รัสเซียยึดมาได้แล้ว 80% นะครับแล้วก็ปิดทางออกทะเลของยูเครนเรียบร้อยแล้ว นะแต่เพียงแต่ว่ายูเครนยังไม่ยอมแพ้ ก็ยังสู้ต่อ การสู้ของยูเครนก็คือสู้โดยการสนับสนุนของ ชาตินาโต้ ดังนั้นวันนี้ผมดูจากข่าวนี่ โอกาสที่ รัสเซียจะถล่มโปแลนด์นี่มันสูงขึ้นทุกวัน เพราะมันคือจุดเดียวที่จะส่งอาวุธเข้าช่วยยูเครนถ้าถล่มตรงโปแลนด์นะครับ นะโอเคถึงแม้ว่าชาตินาโต้นะ จะได้สามารถเข้าร่วมสงครามได้ทันที นั่นก็หมายความว่ารัสเซียนี่พร้อมนะครับที่จะทำสงคราม ทันทีที่รัสเซียยิงโปแลนด์นะครับมันแน่นอนอยู่แล้วเพราะโปแลนด์เป็นสมาชิกนาโต้ ชาตินาโต้จะต้อง สามารถรบกับรัสเซียได้ทันทีนะเพราะว่ามีสนธิสัญญาใช่ไหม ผมก็เลยเนี่ยถึงบอกว่าเล่าให้พวกเราฟังครับ ผมขอให้ผม วิเคราะห์ผิดแล้วกันครับ ถ้าวิเคราะห์ถูกนี่แม่งสงครามโลกมาแน่เลย แต่วิเคราะห์ผิดก็ไม่เป็นไรก็เก่งเก่งแค่หน้าแหกนะครับ นะ นั้นผมอยากให้พวกเราจับตามองนะว่าทันทีที่ รัสเซียยิงโปแลนด์นั่นหมายความว่ารัสเซียนี่พร้อมแล้วรู้อยู่แล้วว่ายิงโปแลนด์เนี่ยนาโต้จะต้องเข้ารบ นะ รัสเซียรู้เรื่องนี้ดี วันนี้ แค่รอว่ารัสเซียจะพร้อมเมื่อไหร่ รัสเซียต้องมั่นใจว่าตอนนี้ชาติยุโรปเนี่ย กำลังอ่อนแอสุดๆวันนี้ชาตินาโต้มีประมาณ 20-30 ประเทศนะครับ มีประเทศที่มีความพร้อมในการรบนี่ น่าจะไม่เกิน5ประเทศหรือ3ประเทศเท่านั้นเองครับ ที่ยังพอมีศักยภาพในการรบนะ ที่เหลือนี่มันง่อยเปี้ยไปหมดแล้วตั้งแต่มีสงครามมานี่ครับ วันนี้ชาติอังกฤษขาดแคลนอาหารขาดแคลนพลังงาน ฝรั่งเศสเยอรมัน นะครับก็ประสบปัญหาไม่แพ้กันไม่ต้องรวมชาติอื่นๆที่ ในยุโรปเนี่ยเจริญก็จริงแต่ไม่มีกี่ไม่กี่ประเทศนะครับที่มีศักยภาพในการรบ นะ ในยุโรปไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องเขตแดน นะครับก็เลยหลายประเทศเนี่ยเจริญรุ่งเรือง แต่ไม่มีศักยภาพในการรบครับ ดังนั้นชาติที่จะรบกับรัสเซียในนาโต้เนี่ยก็มีอยู่ไม่กี่ชาติ แล้ววันนี้ที่สำคัญคือไอ้ชาติที่ พอมีศักยภาพในการรบเนี่ยก็มีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจอย่างหนักเหมือนกัน ผมก็เลยรอลุ้นว่ารัสเซียจะเอาเมื่อไหร่เท่านั้น นะพวกเราฟังผมไว้นะ แล้วเราก็ช่วยแช่งให้ผมทายผิด <laughs> นะ ถ้าเกิดผมทายผิดนี่ดีโลกก็ยังสงบสุขถ้าผมทายถูกนี่ นะ ทันทีจรวดพุ่งใส่โปแลนด์ก็จะมีจีนก็จะบุกยึดไต้หวันทันที เกาหลีเหนือก็จะถล่มญี่ปุ่นทันที อิหร่านก็จะถล่ม อิสราเอลทันที เห็นไหมครับ มันมีการเปิดสงครามพร้อมกันหลายจุด เพราะอะไรครับ ถ้ารบจุดเดียวนี่อเมริกาเข้าร่วมได้นะครับ อเมริกาช่วยได้สบายมากถ้ารบจุดเดียวนะแต่ถ้าเกิดรบทีเดียว 4-5 จุดเนี่ยอเมริกาจะแบ่งกำลังยังไงไหวใช่ไหม กองเรืออเมริกาต่อให้ยิ่งใหญ่ขนาดไหนก็ต้องกระจายกำลังครับส่วนหนึ่งต้องไปช่วยญี่ปุ่น ส่วนหนึ่งต้องไปช่วย อิสราเอลใช่ไหมส่วนหนึ่งต้องไปช่วย หลายๆที่นะ ดังนั้นอเมริกาก็จะอ่อนแอเลย ดังนั้นเมื่ออเมริกาจะอ่อนแอเนี่ย ประเทศไทยเนี่ยครับอเมริกาจะใช้พื้นที่ประเทศไทยครับเป็นสนามรบ ผมถึงบอกว่าขอให้ผม คาดการผิดแล้วกัน แต่ผมดูแล้ววันนี้ยูเครนก็ไม่ยอมยูเครนไม่ยอมไม่ใช่หรอเพราะว่านาโต้ ยังส่งกำลังบำรุงไปช่วยอยู่ตลอดเวลา นะถึงแม้วันนี้ประชากรชาวยูเครนนี่อพยพ ไปเป็นภาระในยุโรปก็ยังเยอะแต่ยูเครนก็ยังไม่ยอมแพ้นะ แล้ววันนี้เริ่มเห็นสัญญาณมาเหมือนกันว่า อเมริกา ก็บอกให้ยูเครนยอมแพ้ เพราะอเมริกาก็ ส่ง สนับสนุนก็จริงครับแต่หลังจากสนับสนุนไปแล้วเนี่ย ไม่รู้อเมริกาจะได้อะไรกลับมาเพราะพื้นที่ที่มีทรัพยากรเนี่ย ก็ถูกรัสเซียยึดไปหมดแล้ว แล้วอเมริกาเองเนี่ย ถ้าจะรบก็เคยรบแค่เพื่อตัวเองครับแต่ไม่ได้รบเพื่อยูเครนนะ รอบนี้นะถ้าอเมริกาจะเป็นต้องรบเพราะว่าไม่อยากให้รัสเซียกับจีนเนี่ยก้าวขึ้นมาเป็นมหาอำนาจของโลก เป็นการรบเพื่อตัวเองไม่ได้รบเพื่อยูเครน ฟังแล้วมันอาจจะ ดูไม่ค่อยน่าเชื่อถือใช่ไหม เพราะว่าเราดูข่าวเนี่ยวันนี้ไม่มีใครพูดถึงเรื่องเหล่านี้หรอกครับมีแต่เรื่องแตงโมนะเรื่องสสเต้ใช่ไหม นะแต่ในความเป็นจริงสถานการณ์โลกเนี่ย มันตึงเครียดมาก นะครับแล้ววันนี้ผมยังไม่รู้เลยว่ารัฐบาลจีนจะสั่ง ถ้าวันไหนนะมีการอพยพคนจีนกลับประเทศนะครับ นั่นคือสัญญาณของการมีสงครามแน่นอน นะผมเห็นว่ามีการ เตรียมการแล้ววันนี้สมาคมชาวจีนตระกูลใหญ่ๆทั้งหลายแหล่นะครับ มีจัดงานจัดอะไรกันเนี่ยครับคนพวกนี้สื่อสารถึงกันตลอดเวลานะครับ แล้วเขาก็เป็นคนที่ยึดเศรษฐกิจของประเทศไทยเนี่ยอยู่ภายใต้มือคนจีนอย่างนั้นเลยครับ และตระกูลต่างๆเหล่านี้นะครับ ก็ยึดโยงอยู่กับแผ่นดินใหญ่ เขายังมีญาติพี่น้องอยู่ ผมบอกว่าไอ้ความที่เป็นตระกูลเนี่ยนะ มันต่อเนื่องถึงกัน ยังมีการทำธุรกิจ ด้วยกัน นะแล้วก็พร้อมที่จะฟังคำสั่ง ของปักกิ่งด้วย ผมให้เราสังเกตถ้าวันหนึ่งคนจีนเริ่มบินกลับประเทศหมายถึงว่าคนที่มีความสำคัญ นะ เรื่องคนของรัฐบาลจีนเนี่ย เพราะการที่คนของรัฐบาลจีนเนี่ยคนของประเทศจีนเนี่ยอยู่ภายในประเทศเนี่ยมันดูแลความปลอดภัยได้ง่ายใช่ไหมครับ แต่การให้คนจีนกระจัดกระจายอยู่ในทั่วโลกโดยเฉพาะคนที่มีความสำคัญกับประเทศเศรษฐกิจของจีนเนี่ย ถ้าปล่อยอยู่นอกประเทศเนี่ย อาจจะถูกใช้เป็นเงื่อนไขในการต่อรอง ผมเลยตอนนี้ผมจับอยู่แค่ 2-3 จุดว่า วันไหนที่รัฐบาลจีนสั่งอพยพ นะครับวิศวกรหรือว่านักธุรกิจใหญ่ๆของจีนกลับประเทศเนี่ย นะครับ เพราะจีนเคยมีประสบการณ์ครับว่าลูกสาวหัวเว่ยใช่ไหมครับที่ถูกจับตัวที่แคนาดา คนที่มี ความสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจเนี่ย วันไหนถ้าถูกสั่งให้เดินทางกลับประเทศหมายความสัญญาณของสงครามแน่ๆ ไอ้ทำไมเงียบกันหมดเลย Facebook ค้างหรือเปล่า